พามาชม ลูกนกเขาใหญ่นะครับ สายดินมาเลยนะครับ นี่ครับในนี้นะครับเป็นชุดที่กินอาหารเป็นแล้วนะครับ มีชุดปลอกขาสีม่วงนะครับ นี่ครับสีม่วงนะครับ แล้วก็ชุดปลอกขาสีน้ำเงินนะครับ นี่ครับสีน้ำเงินนี่เป็นลูกของไอ้เจ้าเทพปีกหักนะครับ ส่วนสีม่วงนี่จะเป็นชุดพ่อของเขาจะเป็นหลิวตัน นะครับ แล้วจะมี ชุดที่ไม่มีปลอกขาเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ จะเป็นชุด สายพเนียดนะครับ พ่อเป็นนกป่าร้อยนะครับ แม่เป็นมาลีนะครับ ชุดที่ไม่มีปลอกขานะครับ ผมเปิดอยู่ที่ คู่ละ 1,500 ไม่รวมส่งนะครับ เป็นนกคู่เกิดนะครับ ส่วนชุดที่เป็น ปลอกขาสีม่วงแล้วก็ สีน้ำเงินนะครับ แบ่งคู่ละ 2,000 ไม่รวมส่งนะครับ ชุดนี้นะครับ ข้างล่างนี้ก็จะมีเป็นชุดปลอกขา สีทองนะครับ สีทองมีอยู่คู่หนึ่งนะครับ สีทองนี่สายผลนะครับ ชุดนี้ผมก็แบ่งอยู่ที่คู่ละ 2,000 ไม่รวมส่ง นะครับ มีชุดที่เป็น สายพเนียดนะครับ นี่เธอยืนอยู่เนี่ย ทรงใหญ่มากนี่กำลังผัดขนนะครับ หลังเปิดเนี่ย นะครับ นี่อีกคู่เกิดนะครับ คู่สายพเนียดนะครับ ตัวใหญ่ๆโตๆนะครับ เป็นคู่เกิด ผมแบ่งอยู่ที่คู่ละ 1,500 ไม่รวมส่งนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสายด่างนะครับ นี่ด่างหัวนิดนึงนะครับ เล็บด่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ด่าง ถ้าด่างประมาณนี้นะครับ ผมแบ่งอยู่ที่ตัวละ500นะครับ ตัวนี้เลยแบ่งตัว500นะครับ ส่วนข้างล่างอีกนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นสีม่วงนะครับ ชุดข้างล่างนี่จะเป็นชุด นะครับ เป็นรุ่นพี่ชุดด้านบนนะครับ ชุดนี้นี่เริ่มมีเสียงขันเสียงขู่แล้ว เริ่มไล่จิกไล่ตีกันแล้วนะครับ ชุดนี้ นี่ครับ ชุดนี้ถ้าขนเต็มแยกออกมาก็จะขันเสียงเต็มเลยนะครับ ชุดนี้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะพามาชมนกเขาแขกนะครับ เขาแขกนี่ เขาแขกนะครับ เนี่ยชุดประมาณนี้นะครับ ตัวประมาณนี้ผมแบ่งคู่ละ200นะครับ ไม่รวมส่งนะครับ แต่ถ้าเป็นนกใหญ่นะครับ ที่ใหญ่ๆที่สามารถทำได้แล้วนะครับ ชุดนี้นะครับ ผมแบ่งคู่ละ300นะครับ นี่ครับชุดใหญ่ นะครับ บางคู่นะครับผมเคยเอามาทำเรียบร้อยแล้วเคยเอามาฟักไข่นะครับ ปล่อยเข้าไปชุดที่มีเนี่ยชุดอย่างเงี้ย ที่มีห่วงสีน้ำเงินเนี่ย นี่ครับชุดนี้ทำแล้วเคยทำแล้วนะครับ ผมแยกออกมานะครับผมไม่มีกรงใส่นะครับก็เลยแยกมาไว้นี่ก่อน นะครับถ้าเป็นชุดแบบนี้เลยที่เคยเข้ามาแล้วที่ผ่านมาแล้วนะครับชุดนี้ผมแบ่งคู่ละ500นะครับ ส่วนนกที่ยังไม่เคยผ่านการเข้าคู่นะครับไม่เคยผ่านการฟักไข่นะครับ คู่ละ300นะครับ ไม่รวมส่งครับ นี่ครับสำหรับอาจารย์ท่านใดสนใจก็ทักทายเข้ามาได้ครับนกเขาใหญ่ครับ บักคำศรบ้านนาครับ นี่ครับ เขาใหญ่ นี่ครับพาชม กรงมือปืนนะครับฝั่งนี้ครับ ตรงนี้นะครับ สนใจแบบไหนทักทายกันเข้ามาได้ครับสวัสดีครับ